สวัสดีค่ะ พบกับไฮโลร่ำรวยเฮงๆนะคะ วันนี้ก็เป็นตัว 5 หุ่นนะคะ แก่คู่แก่11 ก็ชุดละ 390 บาท งานเป็นแบบไหนมาดูงานค่ะ อันนี้ตรวจทุบไม่เจอนะคะ ดูงานค่ะ ตาตื้นนะคะ อันนี้ตรวจทุบไม่เจอค่ะ นี่ขนาด 5 หุ่นนะคะ เดี๋ยวลองมาเขย่ากันเลยค่ะ อันนี้เล่นได้ทั้งหน้า4หน้าลายนะคะ ก็ลองดูค่ะ ลองตั้งหน้า4 2เอี่ยวก่อนนะคะ ก็อันนี้เน้นย้ำนะคะ คนเขย่าไม่เป็นก็ออก ลองหน้าลายนะคะ คู่5นะคะ ลองปิดฝาค่ะ หน้าลายนะ อันนี้เน้นย้ำคนเขย่าไม่เป็นก็ออก อันนี้11นะคะ ก็เดี๋ยวจะลองตั้งหน้า4ให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ก็ตั้ง4 2เอี่ยวอะค่ะ อันนี้เน้นย้ำนะคะ เขย่าไม่เป็นก็ออกค่ะ ลองปิดฝา11ค่ะ ดูตาค่ะ อันนี้ขนาดเขย่าไม่เป็นนะคะ วางยังไงก็ได้ งานเขย่าง่ายค่ะ ก็สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ ชุดละ390 บาท เป็นงาน แก่คู่แก่11ค่ะ ID Line ตามนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ